ฮัลโหล ชิ้นเนี้ยเป็นงานเฟอร์นิเจอร์แขวนผนัง เป็นดอกพุดตาลสวยครับคุณพี่ ชิ้นนี้นะ แกะสลักแล้วราคาย่อมเยามาก งานไม้สักนะ บอกก่อนแล้วแกะสลัก 3 ชั้นแบบนี้เลย สวยงามมาก เขาแขวนผนังครับ งานชิ้นนี้หน้าใหญ่แบบนี้เลยนะ 5,500 งานชิ้นนี้ 5,500 ครับคุณพี่ ท่านใดสนใจสามารถแคปภาพนี้แล้วส่งไปที่บ้านเขียวได้เลย นี่คือการแกะสลักสุดยอดสวยงามมาก แล้วด้านหลังเก็บงานแบบนี้เรียบร้อยจริงๆ น้ำหนักเนี่ยนะมีประมาณเกือบ5 กิโลกรัมเลยนะครับผม สวยงามมากเนี่ยฮะดูสิ แล้วที่สำคัญเป็นงานไม้สัก เป็นงานเฟอร์นิเจอร์สะสมได้เลย แล้วคุณพี่ช่างเขาคิดได้ยังไง 5,500 คุณพี่ลองนึกสภาพดูสิ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รีบเลย เหมาะที่จะแบบโชว์งานเนื้อไม้สวยๆแบบนี้ ผนังขาว ผนังสีน้ำตาลของคุณพี่ที่บ้านสวยๆ มีชิ้นนี้เข้าไปชิ้นหนึ่งนะ สวยเลยนะครับผม งานนี้ไซส์หน้ากว้าง 2 ฟุต 60 เซนติเมตร 2 ฟุต 60 เซนติเมตร เวลาโอ๊ตวัดแบบนี้นะ 2 ฟุต 60 เซนติเมตรนะครับผม สวยงามมากจริงๆ เนี่ยหน้ากว้าง 2 ฟุต สวยงามสุดยอด 3 ชั้นด้วย วิธีการสั่งก็เช่นเดิมครับผมตามสไตล์ช่องโอ๊ตก็คือแคปภาพได้เลย แล้วส่งไปที่บ้านเขียวแล้วเช็ควิธีการส่งตรงหน้าช่องโปรไฟล์นะ ของแบบนี้โอ๊ตใช้ระยะเวลาในการจัดส่ง 2-3 วันถึงที่หมายปลายทางแค่นั้นเองแล้วส่งเร็วมาก ใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวชมที่ร้านก็แวะมาได้เลยนะครับผมพิกัดเส้นทางการเดินทางอยู่ตรงหน้าช่องโปรไฟล์โอ๊ตอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 นครปฐมติดกับวัดญาณเวศกวันเลยนะครับผมเนี่ยฮะสวยงามมากหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งนะ แต่ว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลขึ้นวันปีใหม่ก็สอบถามเช็คกับน้องเจ้าหน้าที่เขานิดนึงแล้วกันนะครับผมเนี่ยฮะของราคาแพงๆแบบนี้โอ๊ตอยากจะให้คุยกันก่อนเนาะจะได้ส่งกันได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็สบายใจนะครับผมเพราะว่าของแบบนี้มันมีแค่อย่างของชิ้นนี้ที่โอ๊ตหยิบมาให้คุณพี่ดู มันไม่ได้มีเป็นร้อยชิ้นนะของชิ้นนี้ที่โอ๊ตหยิบมาให้คุณพี่ดูอ่ะมันมีแค่2ชิ้น 2-3 ชิ้นแค่นั้นเองคือขายหมดคุณพี่ช่างเขาก็ทำใหม่ แกะสลักใหม่เพื่อใครสักคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของนะครับผมใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้สไตล์ไอเดีย การแกะสลักจิตวิญญาณการแบบลงไม้ลงมือทำของคุณพี่ช่างเนี่ยนะใครชื่นชอบอะไรแบบนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ฝากบอกเพื่อนให้โอ๊ตด้วยนะครับ